ค่ะจุดเช็คอินต่อมานะคะ เป็นคาเฟ่ ออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ โมชิอะไรสักอย่างเนี่ยอ่านแบกป้ายไม่ทัน นะคะ จานน้ำส่ง location มาให้นะคะ ให้เข้าไป ดูนะคะ ถ่ายรูปข้างในเขาบอกว่าสวยนะคะ แต่เราก็ยังไม่เคยมาเนาะ ตรงนี้เป็น แก่งเสี้ยนนะคะ กาญจนบุรี อะไรคะ อ๋อรองเท้า ระวังรถนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่จอดรถ นะคะเรียงรายเลย อ๋อ มันจะเป็นแนวแบบออกญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะลูก ไปถ่ายรูปแบบอะไรที่มันเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่น ใช่ไหม ชื่อร้านอะไรนะเมื่อกี้ แม่ดูไม่ทัน แม่เรียกชื่อไม่ถูก ทีแรกเราจะไป แวะที่ คาเฟ่เล็กวิวนะคะ คราวนี้เขาเปลี่ยน ว่าที่นี่สวยกว่านะคะ ก็เลยมาที่นี่นะคะ เท่าที่ดูแล้วก็ เป็นสไตล์แบบอันนี้สวยดีนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าที่พักเตรียมเข้าค่ายนะคะเย็นนี้ นี่นะคะ ขอ ถ่ายรูปหน่อยเนาะหนึ่งสองสาม Ribbin ไปยืนแล้ว เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้แล้ว นี่ หนึ่งสองสาม โอ้เหมือนไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นเลยอะ ไปยืนกับหมาหน่อย <laughs> ห้ามสุนัขเขา <laughs> โอเค สวยงามนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเนาะ มา Ribbon ถ่ายรูปเปล่าข้างหน้าเนี่ย เหมือนมาประเทศญี่ปุ่นเลยเร็วเร็วเร็วมาดูเร็ว เอามา อ่ะไปยืนดูป้ายห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าเนี่ย <laughs> หันหน้าหันหน้า หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง สามโอเคไป
เขาติดประดังนี้ไว้ คนดูว่า ห้ามให้หมาเข้าเด็ดขาด ห้ามให้สัตว์เลี้ยงเข้าเด็ดขาด
ใช่ ราคาเอาปะ
ไกลไหม
ดูว่า
มีบ้านด้วย
ค่ะ ก็อย่างที่พูดนะคะก็คือเป็นแนวสไตล์แบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ มา Ribbon มา
แดดออกแล้ว
ร้านเล็กๆนะคะดูร้าน ก็จะเป็นแนวเล็กๆเล็กๆนะคะ มีใครปวดฉี่ไหมจะเข้าห้องน้ำอะไรไหมลูก เมื่อตัวเองไปดูข้างในมันมีน้ำ ไป สั่งอาหารด้านนี้ นี่จะเป็น โอ้โซน outdoor เขาดูดีมากนะคะแบบนั่ง น้ำขึ้นเหยียบนะคะ เขามีปลาอยู่เห็นไหมมีปลาด้วยแต่น้อยหน่อย โอ้ ระวังอ่ะหนูขึ้นไปยืนเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปหันหน้ามา หนึ่งสอง อุ้ย เอ้าไปชนเขาอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ไปชนเอาหน้าหน่อย
ทิ้งไปก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ
ตอนนี้เราอยู่ในร้านนะคะ ก็เป็นคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นมีโซน outdoor นะคะ indoor ก็จะมีนะคะฝั่งความยาว ไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ก็ โอเคพอสมควรนะคะในโซนห้องแอร์ แล้วก็มี outdoor แบบนี้ด้วยนะคะนั่งข้างนอกนะคะ ทำเป็นน้ำตกนะคะสวนหย่อม สไตล์ที่ออกแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะอันนี้ ลงต้นไม้ก็จัดดู นี่นะคะ อะไรคะ โอเคไปเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำ นะคะ ก็จะมีเป็นสะพานนะคะ สะพานเล็กๆนะคะ ก็ เดี๋ยว เด็ก เขาจะมีความสุขค่ะเวลามีคนไป ญี่ปุ่น มาลูก อีกรูปนึงนะคะ มาริปอนมา นี่นะคะ ชื่ออะไร การนะคะโมชิคาเฟ่นะคะ อันนี้
เอ็นหลังมาเลย 3 2
Ribbon Ribbon ไปอยู่ใกล้พี่เขาทำไมอ่ะ ไปยืนหน่อยเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้อ่ะไปยืนตรงนี้ยืนตรงนี้เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้นะคะ ยืนตรงนี้อ่ะ 1 2 3 เดี๋ยวนะคะ1 2 3โอเค สวยแล้วลูก นะคะ นี่มายืนตรงนี้ค่ะเสาเนี่ย เสาเนี่ยเอาไหม นี่ นี่ด้วยนะ มาเร็ว พอเลยพอเลย มาเลย Ribbon มา นี่นะคะโอเค นะคะ อันนี้ก็กิ๊บเก๋นะคะ ห้องน้ำเขากิ๊บเก๋นะคะ แบกเขาเลยนะคะ ไปเข้าไปเลยนะคะ ไปฉี่เร็ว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 เข้าไปเลยนะคะ ฉี่นะคะ แม่อยู่ข้างนอกนะ Ribbin ดูน้องด้วยนะ เดี๋ยวแม่ แล้วก็จะเป็น ด้านหน้าห้องน้ำผู้หญิงนะคะอันนี้เป็นของห้องน้ำผู้ชายนะ ทุกอย่างนะคะ ดู เป็นแนวเป็นถนนมาก ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เป็นตัวลานนะคะ โอเค สวยงามค่ะ ค่ะและนี่คือบรรยากาศฝนตกยามเย็นนะคะ ที่ที่พักของเรานะคะ บ้านสวนฝน ที่เราจะค้างกันคืนนี้นะคะ ริมแม่น้ำแควใหญ่นะคะ
โอ้ เมื่อกี้มองว่านึกว่าเป็นปลา
นะคะ
ที่ไหนได้เป็น
ฝนตกนะคะตรงนั้นจะ Ribbin ดีกว่า Ribbin ชอบปั่นจักรยานนะคะอันนี้ กิจกรรมหนึ่งนะคะคือปั่นจักรยานชมนะคะ <laughs> พื้นที่ของ ที่นี่นะคะคีรีมันตานะคะพี่จินกับพี่ตองเรานะคะ พี่จินบอกมือหน่อยแล้ว ถ่ายวิดีโอ บอกมือหน่อยแล้ว สวยมากเอาไปถึงนู้นได้เหรอทางนู้นก็มีใช่ไหม โอเคเดี๋ยวไปดูทางนู้นกันทางนี้ดูแล้ว เขาปลูกอะไรไว้ใช่ป่ะ สวยมากโอเค นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู
สาวขี่ได้ฮะ
มันเตี้ยคันนั้นมันเตี้ยอยู่ เบาะเตี้ยก็คือถ้าขาเขาถึงก็คือได้แต่ถ้าขาไม่ถึงนี่ไปไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันหล่น
ถ่ายไปข้างหน้าใช่ไหม
ใช่
อ๋อเดี๋ยวล่วงหน้าไปก่อน
ล่วงไปเลยค่ะหนูไปเรื่อยๆหนูเก็บภาพ
โอ้
ค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
โอ้โหสวยอ่ะต้นอะไรอ่ะเมลอนมาเนี่ย
เขาทำเป็นแปลง
เมลอนเขาปลูกกันอย่างนี้ใช่ไหม
ปลูกอะไร
ที่บ้านน่ะเลยไม่ได้ตายไปละ
นี่ต้นอะไรอ่ะ
เมลอนไง
อ๋อเมลอนเหรอ
เออเขาปลูกกันอย่างนี้แหละ
แบบว่ากันแบบพืชไอ้นี่ใช่ไหมแบบไร้สารอะไรประมาณนั้นอ่ะผักกางมุ้ง
ใช่ใช่แมลงมีอะไรอย่างเงี้ย ปลูกเยอะนะเนี่ย
มีแปลง
เขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะมันตายไปละ
อ๋อ มีทั้ง ตั้งแต่ต้นเล็กยันออกดอกแล้ว <laughs>
โอ้
โอ้โหสไลด์นะคะเราสไลด์
โห อ้อมไปไกลเหมือนกันนะเนี่ย
อ้อมไกลเหมือนกันนะคะเนี่ย จะพาเราไปตรงไหนเนี่ย
ปอพาไป
<laughs> เลาะไปก่อน อันนี้หญ้านี่ก็สวยเนาะ มาดูหญ้าอะไรเขา
แบบทุ่งอะเนาะ
โอ้ พื้นที่เขาเยอะเขาทำอะไรได้หลายอย่าง
จักรยานไม่เป็น
เขาอยากขี่เพราะบอกเขาไว้ตั้งแต่เมื่อวานว่าไปขี่จักรยานโอ้ยเขาโอเคใหญ่เลย ชอบ
มีที่ซ้อนเอา
ถ้ามีที่ซ้อนจะได้เอาเด็กซ้อนท้ายได้ อันนี้เหมือนทางลงเลยนะคะ มันจะเป็นแบบ เหมือนทางลาดลงนะคะลง เหมือนลงเขาอะไหลเลยนะคะนู่นพี่ปองไปนู่นแล้วนะคะ อ่าฮะ อันนั้นเขาขานี้อยู่แล้วนะคะ เราก็ต้อง ระมัดระวังนะคะ บ๊ายบาย Ribbon โอ้ยไกลมากตัวเองตรงนู้นมีฟาร์มที่ปลูกเมลอนเอาไปจักรยานไป เอาไปไหม นู่นอะไกลนู่นนะฟาร์มเมลอนมันจะเดินล่อไปยันนู่นเลย
ไหน
งั้นก็เอาลูกไป
อะแม่เล่น
มาขี่จักรยาน
อ่ะขี่จักรยานไปดูก็ได้
ไป
จะเดินไปกับแม่
เอารอแม่ไม่เดินหรอกนู้นไกล นู่นตัวเองเดินไปทางนู้นทางนู้นมี ไปเดี๋ยวเดินไปทางนี้กับแม่นะคะเดี๋ยวพี่ Ribbin มาแล้ว Ribbin ขี่มาแล้วเดี๋ยวแม่จะถ่ายรูปให้ หนึ่ง สอง ไม่เห็นหน้าเลย
ไม่อยากจะนอนก้นเลย
ชอบไหมชอบไหม ไปไปไปรีบไปปั่น ออกกำลังกาย
ปั่นออกกำลังกาย
ปั่นออกกำลังกายค่อยๆไปอ่ะไป นะคะ
แล้วมาแม่กดกระดิ่งอันนั้นล่ะ
เอ้าแล้วกดทำไมอ่ะไม่ได้มีอะไรให้กด ไป Ribbon ก็เดินไปกับแม่ออกกำลังกายกันเนาะ แม่พาออกกำลังกายเนาะ สุด ค่ะกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคีรีมันตราที่นี่นะคะที่ นักท่องเที่ยวนิยมนะคะอันนี้ พี่จินกับ ป้าออนนะคะไปแล้วนะคะปั่นจักรยานนะคะดูวิวทิวทัศน์รอบๆนะคะ คาเฟ่แห่งนี้ร้านอาหารแห่งนี้นะคะ เป็นรูปไอ้นี่ทรงแปลกๆดี นะคะบรรยากาศร้านก็นะคะเนี่ยค่ะเป็นธรรมชาตินะคะ เป็นธรรมชาติแล้วก็พื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางนะคะต้นไม้สวยงามมีหญ้า นะคะให้เล่นตรงนี้ก็จะเป็นโซนน่าจะเป็นโซนร้านอาหาร นะคะสามารถนั่งโหรองรับคนได้เยอะมากเลยนะคะ นี่เมื่อกี้รถบิ๊กไบค์มาเต็มเลยนะคะทีมบิ๊กไบค์ก็มา ท่องเที่ยวนะคะ เป็นหญ้าทุ่งกว้างๆข้างหน้าเป็นเขานะคะงาสวยภูเขา นี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูมุม 360 องศานะลานกว้างนะคะ กว้างมากนะคะ จัดการประชุมใหญ่ๆได้เลยนะคะ กลางลานนะคะ ต้นไม้ก็นะคะสวยดีนะคะตกแต่ง มุมเที่ยวนะคะเพื่อน มุมนี้ก็สวยดีนะคะ เป็นมุมที่ นะใน Facebook <laughs> ชอบ โพสต์แชร์กันบ่อยๆนะคะมุมนี้ เพราะว่าหน้าเขาเลย นะคะมีเป็ดด้วยอ่ะใช่ไหมใช่เป็ดเปล่าเป็ดกับกาเปล่า Ribbon มาดูสิ
หง
หงเลยเหรอ <laughs> เป็ดกับกาไม่ใช่เหรอนะเขาเลี้ยงเป็ดเปล่า ดูนี่ สีขาวด้วยอ่ะ
นั่นนะเขาเลี้ยงเป็ด เขาเลี้ยงเป็ด
ซื้อป่ะซื้อป่ะ
เขาเลี้ยงเป็ด
เช้า
เขาเลี้ยงเป็ดจริงด้วย แม่ ไปปั่นจักรยาน
ค่ะมุมนี้ก็เป็นอีกมุมนะคะที่ สวยนะคะเพราะว่าเห็นไหมคะทั้งห่านทั้งเป็ดเลยค่ะ กำลังว่ายน้ำเล่นกันอย่างสนุกสนานนะคะ อันนี้เป็นฝั่งติดเขาเลยนะคะของเราที่ตรงนี้ ปั่นจักรยานมานะคะตรงนี้จะเป็นข้างเขาเลยนี่ตรงนี้เป็นภูเขานะคะ มันก็จะเป็น พื้นที่โดยรอบนะคะนี่จุดที่เขา มา สะพานนะคะตรงฝั่งตรงข้ามเราเนี่ยที่ว่าเขาชอบมาถ่ายรูปกันบ่อยๆนะคะ แล้วก็มีที่เลี้ยงเป็ดห่านนี่นะคะ กำลังมานี่
ได้เลย
นี่นะคะ คนก็ปั่นจักรยานนะคะ เป็นเส้นทางของจักรยานนะคะสวยงาม